รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ลำปางหนาวมาก
มันหนาวอย่างใจนะว่าน้องฮ้อนจะตาย
ไม่ใจหนาวตัวมันหนาวใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาเที่ยวที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ อยู่จังหวัดลำปางอำเภอเกาะคานะคะ วัดพระธาตุนี้นะคะ เป็นวัดพระธาตุประจำของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ถ้าใครเกิดปีฉลูมาไหว้กันที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ เราลองตามเข้าไปดูกันข้างในนะคะ ว่าจะสวยงดงามขนาดไหน เชิญค่ะ
เธอบอกว่าลำปางมันหนาวด้วยความเป็นสาวของเธอที่เริ่มเปลี่ยนไป เธอบอกว่าหนาวขาดความอบอุ่นและมาดามหัวใจเธอจึงจากบ้านไปไกลไปอยู่ที่ไหนไม่ยอมส่งข่าวเธอบอกว่าหนาวเรื่องราวของสาวเมืองเหนือเธอบอกเธอเบื่ออาหารของกินบ้านเฮา เธอเบื่อแคบหมูและเธอเบื่อน้ำปูและเธอเบื่อลำปางเธอคงเบื่อแล้วเขื่อนยางที่เธอเคยนั่งบอกวอดรัก
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงบนพระธาตุลำปางหลวงกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจุดเทียนสะเดาะเคราะห์รับโชคกันนะคะ
รอหอนาฬิกาเบื่อชามกาไก่เบื่องานรถไฟเบื่อกาดกองตาฤดูหนาวที่ผ่านมาเธอเคยบน
วัดพระธาตุลำปางหลวงตั้งอยู่ในเขตตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง อยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ สิบแปด กิโลเมตร วัดตั้งอยู่บนเนินสูง มีการจัดวางผังและส่วนประกอบของวัดสมบูรณ์แบบที่สุด ในทางประวัติศาสตร์นครลำปาง วัดพระธาตุลำปางหลวงมีประวัติว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า นครลำปางว่างจากผู้ครองนคร และเกิดความวุ่นวายขึ้น สมัยนั้นพม่าเรืองอำนาจได้แผ่อิทธิพลปกครองอาณาจักรล้านนาไว้ได้ทั้งหมดพม่าได้ยึดครองนครเชียงใหม่ลำพูน โดยแต่งตั้งเจ้าผู้ครองนครอยู่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์พม่า ท้าวมหายศ เจ้าผู้ครองนครลำพูน ได้ยกกำลังมายึดนครลำปาง โดยได้มาตั้งค่ายอยู่ภายในวัดพระธาตุลำปางหลวง ครั้งนั้นหนานทิพช้างชาวบ้านปงยางคก ปัจจุบันอยู่อำเภอห้างฉัตร วีรบุรุษของชาวลำปาง ได้รวบรวมพลทำการต่อสู้ทัพเจ้ามหายศ โดยลอบเข้ามาในวัดและใช้ปืนยิงท้าวมหายศตาย แล้วตีทัพลำพูนแตกพ่ายไปปัจจุบันยังปรากฏรอยลูกปืนอยู่บนรั้วทองเหลืองที่ล้อมองค์พระธาตุเจดีย์ ต่อมาหนานทิพช้างได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าผู้ครองนครลำปาง และเป็นต้นตระกูลณลำปาง เชื้อเจ็ดตน ณเชียงใหม่ ณลำพูน และณน่าน
หอนาฬิกา เบื่อชามกาไก่เบื่องานรถไฟเบื่อกาดกองตาฤดูหนาวที่ผ่านมาเธอเคยบ่นว่าเบื่อหนองกระทิงอยากไปเมืองกรุ งอยู่บ้านเรามีแต่เจ้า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 อยากไปเป็นสาวในเมืองกรุงที่เธอใฝ่ฝัน
ต้นโพสามสีค่ะ ดูสิ มีทั้งสีขาว สีแดง แล้วก็สีเขียว ครบสามสีเลยนะคะ แปลกดีเหมือนกันไม่เคยเห็นที่ไหน คุณผู้ชมเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่าคะต้นโพสามสี ถ้าอยากเห็นต้องมาดูที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับวัดพระธาตุลำปางหลวงนะคะ ที่จังหวัดลำปางอำเภอเกาะคานะคะ ซึ่งเป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ใครที่ได้มาเที่ยวจังหวัดลำปางก็ลองแวะมาดูนะคะ มีสิ่งสวยงามเยอะแยะมากมายนอกจากพระธาตุแล้วนะคะ ยังมีของเก่าของโบราณที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับคราวหน้านะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวไหนติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หมูของหนูขึ้นมา เอาแค่หมูของหนูขึ้นมา เอาน้ำพริกน้ำปูของหนูขึ้นมา เอาแค่หมูของหนูขึ้นมา น้องน้อง
อยากไปเมืองกรุงอยู่บ้านเรามีแต่เจ้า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 อยากไปเป็นสาวในเมือง